ได้ไม่แปะ
สวัสดีครับวันวันแม่ นี่คือแม่ของผม
แม่ชื่ออะไรครับ
พี่ฝน
ชื่อพี่ฝนเยี่ยม <laughs> เออแล้ว
เอ้ยไม่ <laughs> อ่ะหล่อเลย
แล้วมีอะไรมาให้แม่ครับ
เล่นมุกหน่อย
<laughs> เล่นมุกด้วย
แม่ฝน
ครับ
จริง ไป
มีอะไรมาให้แม่หนูทำอะไรมาให้แม่
นี่
อืม
เอ้ย
โอ้ไหนทำการ์ด โอ้ยน่ารักจังเลย นี่ครับ ผลงานของน้องเจได ยกเข้ามามองไม่เห็นหนู
มาเลย
โอ้มีภาษาจีนด้วยภาษาจีนเขาเขียนว่าไง เอาแม่อ่านไม่ออกอ่านให้ฟังหน่อยเดี๋ยวมาใกล้ๆ
วออายมาหมาแปลว่าฉันรักคุณแม่
โอ้โห อะไรนะวอ
วออายมาหมาแปลว่าฉันรักคุณแม่
วอไอ้มามา ใช่ไหมคะ
แล้ว
รักแม่หรือเปล่า
รักเขา
จริงอะ
รักแม่ที่สุดเลย
รักแม่ที่สุดเลย จุ๊บหน่อย จุ๊บ หนึ่งที จุ๊บกัน ถ้าเป็นหนุ่มจะจุ๊บแม่ไหมเนี่ย จริงอะ บ๊ายบายบ๊ายบายภาษาจีนว่าอะไร
ใจจี ใจเช่งชิงชิงชาติ
ชื่ อ